สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมารับชมนะครับ อาจารย์สิงห์ครับพี่น้อง มาหอดมาถึงเลยครับแต่ว่าอากาศร้อนแห้งพี่น้องครับ อยู่เทิงรถอยู่นะพี่น้องเนาะครับ รับความเย็นก่อนครับผม จังเข้าไปหาอาจารย์น้ำกันเนาะครับเนาะ ครับจังเข้าไปรับชมตองงวดน้ำกัน งวดที่ผ่านมา หลุดอยู่นะพี่น้องเนาะครับบว่ากันเด้อพี่น้องเด้อครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับเนาะ ครับ มีเขามีหลุดครับผม ครับงวดนี้จังไปฟังน้ำกันงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับว่าอาจารย์สิงห์เพิ่นใจวิ่งให้เด่นตัวใดงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ให้กำลังใจกันพี่น้อง ครับมาเบิ่งเอาไปเปรียบเทียบใส่กันว่าตัวเลขตรงกับที่ได้มาบอตัวที่มักบอเนาะพี่น้องเนาะครับถ้าบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอากลับมาหอดมาถึงแล้วครับผมยังอยู่เทิงรถอยู่ครับอากาศมันห่อน เดี๋ยวจะลงไปฟังน้ำกันไปหาอาจารย์น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะครับนี่ครับมาหอดมาถึงแล้วครับผม ครับอากาศร้อนพี่น้องนะครับเนาะ ครับเอาครับบ่อะไรครับผมเข้าไปฟังน้ำกันครับอาจารย์สิงห์ครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชมครับ โอ้ โหพี่น้องนะครับเนาะ อากาศนะครับปลอดโปร่ง <laughs> อากาศร้อนท่านผู้ชม ครับ <coughs> นะครับเนาะมารับชมรับฟังน้ำกัน คุณแม่ก็นอนคุณแม่ฮอน <laughs> เอาสวัสดีครับแม่ ครับผมเอาอาจารย์ อาจารย์ตัดผมอยู่ครับผมจัง
ลูกชายลูกสาวบ่นี่
บอแม่
ลูกค้าตัดผม
<laughs> มาลำนี่ครับมาลำคุณพ่อกัน
เออฟังเสียงแล้วนะจ๊ะ เขาเขาเขาเครื่องขึ้นมา
หาทางหน้า
เอาอาจารย์ตัดผมลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
แล้วก็เว่าไปสละวะ ไปฮอดบ้านพานก็ไปนั่งโอ้ไปนั่งนั่งเมืองหมอลำเนาะ
มาลูกหลานมั้ย
เอากับ
เดี๋ยวใจตัดผม
หนุ่มน้อยตัดให้หนุ่มน้อยนะครับท่านผู้ชม เอาสวัสดีอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผม <laughs> เจอกันอีกคือเก่านะอาจารย์เนาะ
ครับเจอทุกรอบเลย
เอา
แต่เมื่อกี้นี่พลาด
หลุดนะอาจารย์เนาะ
เออ
หลุดอาจารย์มันก็ยอมรับว่าหลุดด้วยพี่น้องเด้อ
รุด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 
สู้กันต่อ
เลขวิ่งกับรุดน้ำกันแต่เขาเลขวิ่งบ่รุด
อ่านะครับเนาะแต่ว่าถ้าเลขลักนี่พี่น้องถ้าได้ฟังดีลักร้อยอาจารย์คู่ อาจารย์ว่ามีศูนย์มีสองมีสี่มีหก มีแปดนะครับเนาะ
มันไปเข้าศูนย์
มาศูนย์อยู่ท่านผู้ชมนะครับแล้วถ้าพูดถึงหลักนะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้า
ล่างก็ล่างก็คู่ขี้
แปดหาแม่อาจารย์
นะ
ไปออกออมสิน
มาใส่มาออมสิน
แปดห้าแปดห้าออกสิน
<laughs>
เออ เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ของอาจารย์สิงห์แปดหาไปออกออมสินแล้วนั่น
สุดก่อนนี่ก็สิบห้าออกสิน
ครับแมน
<laughs> มือเดียวกัน
นะเป็นบ่เป็นหยังเนาะอาจารย์เนาะ
บัดนี้ เอฟซี ว่าพอดีเราคนเขาซื้อออมสินก่อนครับ
อืม อ่าหลุดก็หลุดก็คือหลุดเนาะอาจารย์
ครับครับเออ
อ่าพี่น้องนี่ละมารับชม
เอางวดนี้
ครับงวดนี้เอาชมงวดนี้น้ำกัน
งวดนี้งวดนี้ วิ่ง วิ่งล่างหาครับ
ครับ
วิ่งบนเก้า
วิ่งล่างห้าวิ่งบนเก้า
บาดนี้งวดนี้สิซื้อง่ายเด้อ
จะไหนอาจารย์
เพราะว่าเลขล่าง สิบกับขี้
ครับ อืม
หน่วยกับขี้
เอาย้ำอีกที่อาจารย์
สิบกับขี้
ครับ
หน่วยกับขี้
ล่าง
ล่างบาทนี้เลขมีอยู่สิบตัว
ครับ ครับ
ขี้หาตัวคู่หาตัว
ขี้ขาโต
คู่หาตัวบาทนี้คู่หาตัวเดี๋ยวนี้ซะ
คู่หาโต เหลือแต่ขี้ขา
เหลือแต่ขี้
ครับ
หนึ่งสามหาเจ็ดเก้า
ครับ
สิมาสองตัวภายในเลขล่าง
หนึ่งสาม
อืม
ห้าเจ็ดเก้าพี่น้องฟังไว้ดีๆ
เจ็ดเก้าอันนี้เฉพาะเลขขี้
เฉพาะเลขขี้
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าสิมาล่างสองตัวเพราะว่าสิบขีดหน่วยขีด
ครับ ครับ
มาล่างสองตัวมันก็บ่ยากหลักสิบเฮ็ดแล้วได้หากับเก้า
หลักสิบได้ห้ากับเก้า
รับสิบลักหลักสิบได้หากับเก้าถ้าจับเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ด
ครับผม ครับ ครับ
สี่ตัว
อาจารย์ทั้งทึ่งมาครับอันนี้ครับอยู่ทั้งทึ่งพี่อาจารย์
ฮะ
ทั้งพี่เดี๋ยวให้เพิ่นเห็นนะเออเอา
เออ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าสาม
ห้าสาม
ครับ ห้าเก้า
ห้าห้าห้าเจ็ดห้าเก้า
ห้าเจ็ดห้าเก้า
เออหาหาบอดอกมันมันบอก
ครับ
ถ้าเก้ามามันก็เก้าหนึ่ง
อืม
เก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ด
ครับ
รวมแล้วแปดตัว
แปดตัว
หลักเก้ากับหลักห้าเป็นหลักสิบล่างแต่ว่า
หลักเก้ากับหลักห้าเป็นหลักสิบล่าง
สิสั่งน้ำหนักใส่กันแล้ว
ครับ
อาจารย์จับหา
เน้นไปที่หาเลยล่าง
ครับใครอยากจับเก้าก็จับ
อ่า
ตัวอาจารย์สิจับหา
ครับ
บัดนี้หาไม่อยู่หาหนึ่งหาสามหาเก้า
หาหนึ่งหาสามหาเก้า
สามหนึ่ง
สามหนึ่งไม่ได้ใส่อาจารย์
สามหนึ่งมาจากหาตัวนี่แหละ
มาจากชุดหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
เออนี่แหละอยู่นี่ละ
ครับ
เออแต่มันจากมาน้ำมูก่อนมาซะจากมา
อืม ครับผม
ตัวตัวกับตัวนี้คือสามตัวนี้
อืมครับ
บัดนี้คัดเรียบร้อยแล้ว น้ำหนักมาที่หาหนึ่ง
ครับผม
หาสามรองครับ
อืม
เม็ดเดียวหาหนึ่ง
เม็ดเดียวห้าหนึ่ง
บ่ต้องกลับ
ห้าสามรอง
หาสามรอง
ครับ
อืมอันนี้คือรางครับ
อืม
วิ่งห้าใส่หาหนึ่ง
ครับ
กันหาสาม เลข
สิบล่างขี้หน่วยล่างขี้เด้อพี่น้องเด้อจะเหลือแค่หาตัวหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าวนเอาเลยนี่นี่อาจารย์ว่า
นี่แหละ เออวนเอาเองเลยได้
แต่ว่าอาจารย์เห็นเด่นหาร่องเก่าพี่น้อง ครับธรรมาละธรรมักละเก้ากับเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดธรรมักละหาห้าหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าเด้อพี่น้องอาจารย์ เน้นให้ที่ห้านะครับน้องวิ่งล่างห้า ห้าหนึ่งครับตัวเน้นหาสามตัวร่องครับท่านผู้ชม
วิ่งห้า
ครับ
แล้วก็มาใส่หาหนึ่งกับหาสาม
ครับอาจารย์
เลขสองคู่ล่างครับ
ครับ
ค่ะ
บันนี้บนบันนี้บน
บน ครับ
วิ่งไปที่เก้าบน
ครับ
บันนี้หลักร้อยขี้ครับ หลักสิบขี้
หลักร้อยขี้หลักสิบขี้
แต่ว่าตัวนี้บ่ขาด ตัวนี้เป็นทั้งขีดคือเก่า
หน่วยหน่วยมีสิทธิ์มาได้ทั้งขีดทั้งคู่
เออ เออนี่แหละผมเขียนไว้มีขีดคู่
ครับ
บัดนี้ผมเลยจับเก้าสี่เก้าเจ็ด
ครับ
เออ อันนี้คือเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าเก้าศูนย์วิ่งเก้า
อันอันนี้คือเต็มสูตรของมัน
หลักร้อยขี้ได้พี่น้องวันนี้หลักร้อยขี้ก็จะมีหนึ่งมีสามมีห้ามีเจ็ดมีเก้าอาจารย์จับมาที่ ห้าป่ะครับอาจารย์หลักร้อย
อร่อยจับหาครับ
ห้าเก้าสี่โอ้ตัวเน้นเก้าสี่ป่ะอาจารย์
เน้นเก้าสี่เลย
ครับผม อืม ชุดมาครบบนก่อนดิบริเคียนว่าอาจารย์
บ่บ่
อ่าบริเคียน
บ่ได้เขียนครับอืม
อ่าครับ ตอนเน้นไปที่เก้า
เน้นไปที่เก้า
ครับเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้าศูนย์
อืม
เอ้า เก้าหาบ่จับบ่อาจารย์
นะ
นี่หลักหน่วยบขี้กับคู่นะครับหลักสิบ
แม่นแม่นเป็น เป็นได้ครับ
หลักสิบมาขี้มาเก้าพอแน่เด้หลักหน่วยมีสิบมาขี้มาเก้าหาได้
ว่าง่ายๆโลดว่าง่ายโลดถ้าจับเต็มมันสิเป็นเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดไปเลยนะ
<laughs> ครับ
แต่ตัวนี้ตัดนะ
ค่ะ
ครับ
เน้นเอาตัวมันสิออกโลด
ครับผมอันนี้
ตัวมันสวยบ่เอา
อันนี้บ้าวเถาถามอาจารย์ให้เด้อพี่น้องเด้อบางบางที่
ครับ
เอฟ ซี ก็ว่าเอาบ้าวเถาไปมักเองไปเว้าเองบ่แม่นพี่น้องนะครับถามว่ามาใดบ่ถามอาจารย์เพิ่นเก้าหา
มา มาได้ครับ
มาใดบ่นะครับถามให้ เอฟ ซี เพิ่นลางเทื่อ เอฟ ซี ก็ว่าบ้าวเถาคือบ่ถามเนาะครับ
ถ้าเว้าตามหลักมันนะบ่ถ้าผู้มีทุนแน่รูดเลยครับ
อ่า หลักเก้ามา
เก้าหลักสิบยืนครับ
เก้ายืนที่หลักสิบรูดตั้งแต่เก้าศูนย์ไปฮอดเก้าเก้า
จังได้ก็ถือ
ครับอืม
เก้า เก้าศูนย์หนึ่งเก้าเก้า
<laughs> อ่า
สิบตัว
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
ชุดบน
ชุดบน
ค่ะ
ครับ
ชุดล่างก็ยืนหาคือเขา
ยืนหาเนาะอาจารย์เนาะ
หาศูนย์หนึ่งหาเก้าคือเขา
ครับ
อันนี้คือซื้อเต็มสูตรเลย
เต็มสูตรหาศูนย์หนึ่งหาเก้า
ยาง ยางละสิบตัว
ครับผม
บ่ต้องกลับ
อืม
บานี้ที่อาจารย์ตัดให้อาจารย์มันหน่อยตัว
ครับ
บานี้
อืม
วิ่งเก้าแล้วก็
ครับ
ซื้อเก้าสี่แล้วก็เก้าเจ็ดเท่านั้น
ครับเท่านั้น
ใส่ตัวเดียวเลยเท่านั้นหนึ่งสองวิ่งเอาทุนขึ้นซะตัวนี้วิ่งไว้จัก
ครับ
จักหน่อยก็ได้แล้วก็มาใส่สองคู่นี่แล้วก็มายิงสามตัวนี่
ครับผมอืม
ผมว่า น่าสิปลดนี่อยู่งวดนี่มันงาม
ห้าเก้าสี่เนี่ยเนาะอาจารย์เนาะงามผมมักน้ำอยู่ครับ
ครับ มาก เออ
บ่าวเท่าชอบเก้าด้วยพี่น้องครับบนงวดนี้
ครับ
ค่ะ
บ่าวเท่ากะว่าลงไว้ที่แรกว่าเก้าเลยตั้งแต่ตองวดบนเก้า
วิ่งเก้า
ง งวดนี้คือคือเน้นให้ไว้จากอาจารย์งวดนี้
เพราะว่า มันขาดเด็กสองงวดแล้ว
หลุด
อ๋อ
มันบ่เข้า
เนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
มันเข้าแต่เลขวิ่งวันนี้
อืม
ค่ะ
ถ้าถือก็ให้เพิ่นหาซื้อเพิ่นได้ทุนเลยนะ
ครับ อืม
ค่ะอืม
ครับอาจารย์
เปิดก่อนก็ซื้อก่อนโลด
ครับผม
ค่ะ
แต่มั่นใจอยู่ดอกสองคู่นี่เข้าแล้วล่ะ
ครับ
อืมเข้าแล้วเก้าสี่เก้าเจ็ด
อ่า
อย่าถิ่มได้แท้เก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าสี่เก้าเจ็ดบนครับวิ่งเก้าเก้าสี่เก้าเจ็ดใส่เม็ดเดียวครับหาเก้าสี่
ครับ ครับผม
ล่างก็หาหนึ่งหาสาม วิ่งหาครับล่างสองคู่บนสองคู่
ครับผม ครับอาจารย์
เออตัวตัวเน้นคือตัววงครับ
ตัวเน้นคือตัววง
วิ่งไก่เบิ้งตัววงครับซื้อไก่เบิ้งตัววงครับตัววงคือตัวหนัก
ครับ
ตัวบ่วงคือตัวกัน
ครับผม
ตัวกระจายอยู่นี่คือเอาทุนขึ้นครับ
ตัวกระจาย
ค่ะอืม
เออซุมมีเงินทุนหลายก็เอากระจายไว้ตัวละร้อยก็ได้
ครับผม
เออ รวมแล้วมันบ่หลายตัวนะ
ครับ
ค่ะ
อืม นี่แหละ
นะครับหลักร้อยงวดนี้ครับหลักร้อยได้อพี่น้องเด้อหลักร้อยงวดนี้อาจารย์บอกว่า หลักร้อยบนขี้ได้อพี่น้องสิบบนก็เป็นขี้นะครับเนาะก็จะมี
ครับ
สิบบนขี้ก็มีหนึ่งห้าเจ็ดเก้าหลักร้อยขี้ก็มีหนึ่งห้าเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่อยากได้หลักร้อย
นักหน่วยบ่ขาด
หลักหน่วยบนแน่ครับ
<laughs> ขี่กับครู
อาจารย์ว่าอาจจะไม่ขิงว่าครูใดหลักหน่วย
เออ มันมันบ่เข้ากันนะ
แต่ว่าหลักร้อยอาจารย์จับมาหาพี่น้องห้าเก้าสี่
ครับ
ชุดบนถ้าชอบเก้านี่รูดเก้าได้เลยอาจารย์ว่า
แล้วก็
ถ้าชอบตามที่อาจารย์เน้นก็คือเน้นเก้าสี่รองเจ็ด
ครับ
นะครับถ้าเต็มชุดที่อาจารย์จับให้มีเก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าเก้า เก้าศูนย์พี่น้อง
อาจจะบ่แน่เด้มาแน่บนล่างห้า
ชุดเต็มนำ มาแน่บนล่างป่ะครับ
อ่า
ค่ะ
อืม
ห้าเก้า
ดีบ่ดีหากับเก้ากอดข้อกันมาเลยเนาะค่ะอาจารย์
เอา เอาชุดไหนชุดนี้อาจารย์
อ่าเริ่มกันแล้ว
เอาชุดนี้พี่น้อง
ตอนนั้นมันก็เป็นแปดสามเจ็ดนี้มันออกแปดเจ็ดสาม
อ่า มาแน่บนล่าง ครับ
มาแน่บนล่างชุดเต็มร่วมบนล่างครับ
ครับ
มีหามีเก้ามีเจ็ดมีสิทธิ์มาบนมาล่างอย่างละตัวหรืออย่างละสอง
ค่ะแคปหน้าจอตามนี้เลยนะคะแนวทางของ
ครับ
แต่ว่าถ้าบ่มีสามตัวนี้ผมอาจสิเสียเงิน
อาจารย์สิงห์ค่ะ อาจารย์จะอธิบายแนวทาง
ครับ
สูตรนี้ใส่มาเก้าปีแล้ว
แล้วนะคะของงวดวันที่ สิบหก
ครับ
อันนี้
พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
คือล่างครับนี่คือบนครับ
อ๋อ
นี่คือชุดวิ่งครับ
ครับ
อันนี้คือกี่คู่ล่าง
ครับ
อันนี้คือกี่คู่บน
ครับผมเอานี่พี่น้องครับมาแน่บนล่างนะครับมีหามีเก้ามีเจ็ดครับมาแน่ครับผมนะครับหลักหาก็มีหาหนึ่งหาเก้าหาสามหลักสามหนึ่งชุดบนเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้าศูนย์วิ่งล่างวิ่งห้าวิ่งบนวิ่งเก้า
แต่ว่า
ครับ
แต่ว่าบ่มาบนตัวประกอบมันนี่
ครับ
เมษานี่มันออกเก้าศูนย์หกมาทั้งสองทั้งหกทั้งเก้างวดที่แล้วเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้ามันก็มาเก้าศูนย์
ครับผม โอ้มาถึง หนึ่งกับมาได้อีกกัน
เออเออมามา
อืมครับผม
บัดนี้ตัวนี้มีห้าห้าเจ็ดสี่นี่
กับห้าห้าเจ็ดสี่
ผมจับแล้วหาบนนี่
จับหาเหมือนกัน
สี่กับเจ็ดนี่ติด
ครับผม
ติดบนโอ้หานี่ติดล่างสี่กับเจ็ดติดบนครับที่ผมเขียนไว้นะ
สิบเจ็ดติดบนอ่าเอา ท่านผู้ชมนะครับเนาะ อาจารย์กันเน้นให้ไว้แล้วครับวิ่งล่างวิ่งห้านะครับเนาะวิ่งบนวิ่งเก้านะพี่น้องครับนี่ครับเน้นล่างคือหาหนึ่งร่องหาสามบนเน้นเก้าสี่รองเก้าเจ็ดสามตัวห้าเก้าสี่นี่ครับ
ให้เน้นตัววง
ไอเน้นตัววงพี่น้องนะครับเนาะ เอาขอบคุณอาจารย์เนาะคลิปนี้พี่น้องนะครับเนาะ
ครับครับครับ
ขอ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงพยายามยังไงอายุมันคนยืนให้ได้โชคน้อยอาจารย์เนาะครับที่สำคัญขอบคุณอาจารย์พี่น้องนะครับเนาะพบกันคลิปหน้าครับแอดมินบาทอสวัสดีครับ
ครับครับครับ